หน่วยงานของทางกระทรวงคมนาคมตรงนี้นะครับ แล้วพวกเรานั้นก็ได้มีการประมวลผลการดำเนินงานในรอบหนึ่งปีด้านการคมนาคม ภายใต้การนำของคณะทำงานท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นวิทัศน์นะครับ ขอเชิญรับชมได้ณตอนนี้ครับ
ปัจจุบัน ประเทศไทยมีต้นทุนโลจิสติกส์ต่อจี
เรา
ดี พี
ตัดสินใจว่าเรามาที่อุบลเป็นจังหวัดแรกในจำนวนหกจังหวัดด้วยกันนะครับนี่คือเหตุผลข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอยากจะเรียนเลยเพราะว่ามันใช้เวลาไม่มากนักนะครับก็คือว่า จากการที่ทางรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาบริหารประเทศหนึ่งปีเนี่ย
ฐาน และยุทธศาสตร์ที่ห้าคือการพัฒนาระบบการประกันภัย ทั้งหมดเนี่ย รัฐบาลมั่นใจว่าการจะ ฟื้นฟูและสร้างอนาคตของประเทศชาติได้เนี่ยจะต้องเดินควบคู่กันไปทั้งห้ายุทธศาสตร์นี้ คราวนี้ในด้านของกระทรวงคมนาคม รับผิดชอบในยุทธศาสตร์ที่สี่คือยุทธศาสตร์ในการทำเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในระบบการขนส่งและคมนาคมทั้งหมดนะครับ ก็มาดูกันต่อว่า ในรูปแบบที่เราผ่านผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่า เราเนี่ยคุยกับพวกท่านเนี่ย ก็เพื่อมาสร้างความมั่นใจและซักซ้อมกันว่าคนรุ่นเราเนี่ยช่วยกันคิด ที่จะทำให้กับคนรุ่นหลัง แต่ต้องคิดอย่างละเอียด โครงสร้างพื้นฐาน นี่งานกระทรวงคมนาคมเนี่ยเป็นงานอย่างที่ท่านวิทยากรพูดนะครับ คนคิดและคนสร้างเนี่ย ไม่ได้สร้างเพื่อตัวเองนะ สร้างเพื่อลูกหลาน